สวัสดีครับ ชื่อเต้ยครับ สถลัชณันท์ ชนวีร์ตระกูล ปัจจุบันผูกพันตัวที่คริสตจักรแห่งการทรงสถิตบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ มีส่วนในงานรับใช้ในด้านโปรแกรมและทีมนมัสการครับ ผมเชื่อพระเจ้ามาได้ 2 ปีกว่าๆครับ หลังจากที่เชื่อพระเจ้าได้ไม่นาน ก็ได้ชักชวนภรรยาให้เข้ามาเดินในทางของพระเจ้าด้วยกัน ปัจจุบันภรรยาเชื่อพระเจ้ามาได้ปีกว่าๆแล้วครับ หลังจากที่ครอบครัวของเราได้เชื่อพระเจ้าได้ไม่นาน ก็ได้มีส่วนร่วมในงานรับใช้ด้านต่างๆของคริสตจักร เมื่อเราเริ่มมีส่วนรับใช้กับพี่น้องในคริสตจักร อุปสรรคปัญหาบททดสอบต่างๆ ก็เริ่มถาโถมเข้ามาในครอบครัวของเรา ในปี 2022 ลูกสาวถูกเพื่อนที่โรงเรียนผลักไปชนชั้นวางของ ปากและจมูกแตกจนต้องเข้าโรงพยาบาล ในเหตุการณ์นี้ทางโรงเรียนพูดได้เพียงคำเดียวว่าขอโทษ หลังจากเหตุการณ์แรกไม่นาน เด็กผู้หญิงคนเดิมก็ต่อยหน้าลูกสาวเราอีกครั้ง จนเกิดรอยช้ำที่แก้ม เมื่อเราต้องการให้โรงเรียนแก้ไขปัญหานี้ เราก็ได้รับคำตอบจากโรงเรียนคือคำขอโทษเหมือนเดิม แต่ไม่มีการแก้ไขปัญหาใดๆให้ จนเราเริ่มรู้สึกไม่โอเคแล้ว จนต้องย้ายลูกออกจากโรงเรียนนั้น จากนั้นไม่นานในปีเดียวกัน ภรรยาเกิดอุบัติเหตุตกจากวินมอเตอร์ไซค์ขณะที่นั่งมอเตอร์ไซค์กลับเข้าบ้าน เนื่องจากคนขับเบรกกระทันหัน จนท้ายเกิดสะบัดทำให้ภรรยาตกจากมอเตอร์ไซค์ขอบคุณพระเจ้าครับในช่วงเวลานั้นที่รถเริ่มชะลอตัวแล้วทำให้รถบรรทุกที่วิ่งมาตามหลัง ได้หยุดรถได้ทัน ช่วงเวลานั้นภรรยายังพอรู้สึกตัวอยู่ จึงรีบคลานออกมาจากหน้ารถมาอยู่เกาะกลางถนน และในช่วงเวลาที่ภรรยารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล เราได้สัมผัสถึงความรักความอบอุ่นของพระเจ้าที่ส่งผ่านชุมชนพี่น้องคริสเตียนมากมาย ทั้งผู้บังคับบัญชาที่เป็นคริสเตียน เพื่อนๆคริสเตียน พี่น้องที่คริสตจักรคณะผู้นำได้มาเยี่ยมและอธิษฐานเผื่อครอบครัวของเรา จากอุบัติเหตุครั้งนี้ ภรรยาก็มีสุขภาพที่ไม่แข็งแรงเหมือนเดิม หลังจากที่กลับไปทำงานได้ไม่นาน จึงตัดสินใจลาออกจากงานประจำมาขายส้มตำอยู่ที่บ้าน จากนั้นในปี 2023 ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ การทดสอบที่รุนแรงขึ้นก็เกิดขึ้นกับครอบครัวเรา เมื่อลูกสาวได้ป่วย จากภาวะปอดติดเชื้อจนต้องเข้าโรงพยาบาล เมื่อคุณหมอบอกว่าจะต้องเข้า ICU ความรู้สึกของเราในตอนนั้นคือดำดิ่งสุดๆ มีคำถามต่างๆเกิดขึ้นกับพระเจ้ามากมายว่าทำไมเราจะต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราสัมผัสได้ตั้งแต่วันแรกที่ลูกสาวเข้า ICU คือความรักจากพี่น้องในคริสตจักร ทันทีที่ทราบข่าวว่าลูกสาวเข้า ICU ศิษยาภิบาล ท่านรีบมาเยี่ยมลูกสาวเราในเย็นวันนั้นเลย และพี่น้องในคริสตจักรก็ต่างร่วมอธิษฐานเผื่อลูกสาวของเรา หลังจากที่ลูกสาวออกจากโรงพยาบาล เราก็ มีความรู้สึกไม่อยากรับใช้ ไม่อยากไปโบสถ์ มีความรู้สึกน้อยใจพระเจ้ามาก จน คณะผู้นำพี่เลี้ยงก็สัมผัสได้ในสิ่งที่ครอบครัวเราได้ประสบพบเจอ เราขาดความชื่นชมยินดี เราไม่อยากไปโบสถ์เราไม่อยากรับใช้ วันหนึ่งเรามีโอกาสได้เรียนชั้นสร้าง ศิษยาภิบาล ได้ถามเราว่า มีสิ่งใดที่เรายังไม่ยอมพระเจ้าบ้าง นี่เป็นคำถามที่ปลดล็อกพันธนาการในครอบครัวของเราเลยก็ว่าได้ ผมและภรรยาได้หันมามองหน้ากัน ใช่แล้วเรายัง วางใจพระเจ้าไม่สุด เรายังยอมพระเจ้าไม่สุด เรายังมีความกังวลใจในภาระปัญหาต่างๆ ทั้งเรื่องบ้าน เรื่องความมั่นคงในครอบครัว เรื่องค่าใช้จ่าย เรื่องลูก เรื่องนี้นี้เองที่เราไม่วางใจในพระเจ้า เรายังยอมพระเจ้าไม่สุด เมื่อเราได้ใคร่ครวญ เราได้ทบทวนถึงสิ่งต่างๆที่ผ่านมา เราได้ค้นพบปม ปัญหาทุกอย่าง ทำให้เรา กลับใจใหม่สารภาพบาปกับพระเจ้า และ ตั้งใจที่จะกลับมารับใช้อย่างจริงจัง ถึงแม้ว่าครอบครัวของเราต้องเผชิญกับปัญหาภาระหนักต่างๆมากมาย สิ่งที่ทำให้เรามีกำลังใจในการที่จะเผชิญกับสิ่งนั้น คือการที่เราได้อยู่ในชุมชนของพระเจ้า ได้อธิษฐานเผื่อกันและกัน ได้หนุนใจซึ่งกันและกัน ทำให้เราได้เติบโตขึ้นผ่านชุมชนอิ่มรักของพระเจ้า สุดท้ายนี้มี ข้อพระคัมภีร์ที่อยากหนุนใจพี่น้องครับ อยู่ในพระธรรม2โครินธ์บทที่5ข้อ14ถึงข้อ15ครับ เพราะว่าความรักของพระคริสต์ควบคุมเราอยู่ เรามั่นใจเช่นนี้ว่ามีผู้หนึ่งสิ้นพระชนเพื่อทุกคน ดังนั้นทุกคนจึงตายแล้ว และพระองค์สิ้นพระชนเพื่อทุกคน เพื่อบรรดาคนที่มีชีวิตอยู่ จะไม่อยู่เพื่อตัวเองอีกต่อไป แต่จะอยู่เพื่อพระองค์ที่สิ้นพระชน และทรงเป็นขึ้นมาเพราะเห็นแก่เขาทั้งหลาย ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับ
ฉันซาบซึ้งในรักพระองค์ ขออยู่ในรักแท้ตลอดไป สันติสุขครอบครองและเติมเต็มล้นใจ อยู่ในรักที่สวยงามเสมอไป